ยอดขายของรถยนต์ไฟฟ้าที่ผลิตในจีนของ Tesla ลดลงในเดือนตุลาคมนะคะ ในขณะที่คู่แข่งอย่าง BYD จากจีนก็เผชิญกับการชะลอตัวเช่นกัน ท่ามกลางสงครามราคาที่เข้มข้นและผู้บริโภคที่ระมัดระวังการจับจ่ายค่ะ สมาคมรถยนต์นั่งส่วนบุคคลแห่งประเทศจีนหรือ CPCA ได้เปิดเผยตัวเลขล่าสุดค่ะ ว่ายอดขายรถยนต์ไฟฟ้าที่ผลิตในจีนของ Tesla เดือนตุลาคมปีนี้อยู่ที่ 61,497 คัน ลดลงร้อยละ 9.9 จากช่วงเดียวกันของปีก่อนนะคะ แล้วก็ถือเป็นการพลิกกลับจากการเติบโตร้อยละ 2.8 ที่เกิดขึ้นในเดือนกันยายนที่ผ่านมาค่ะ
ซึ่งยอดขายที่ลดลงส่วนใหญ่เกิดขึ้นกับรถรุ่นโมเดล 3 และโมเดล Y ที่ผลิตจากโรงงาน Gigafactory เซี่ยงไฮ้ซึ่ง Tesla ใช้เป็นฐานการผลิตสำคัญสำหรับส่งออกไปยุโรป อินเดีย และตลาดอื่นทั่วโลก ยอดขาย 2 รุ่นลดลงถึง 32.3% เมื่อเทียบกับเดือนกันยายน แสดงให้เห็นถึงแรงกดดันจากตลาดต่างประเทศที่เริ่มมีคู่แข่ง EV เพิ่มขึ้นต่อเนื่องค่ะส่วน BYD ผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้ารายใหญ่ที่สุดของจีนก็เป็นคู่แข่งโดยตรงของ Tesla รายงานยอดขายทั่วโลกลดลง12%ในเดือนตุลาคม เป็นการลดลงต่อกันเดือนที่ 2 และถือเป็นการปรับตัวลงแรงที่สุดในรอบเกือบ 2 ปี สะท้อนการแข่งขันที่ดุเดือดในตลาดภายในประเทศ ซึ่งก็มีผู้ผลิต EV มากกว่า100รายกำลังต่อสู้กันด้านราคาและโปรโมชั่นแม้ Tesla จะเปิดตัวรุ่นปรับลดต้นทุนของโมเดล 3 และโมเดล Y ในระดับสากลเมื่อเดือนก่อน แต่บริษัทยังไม่ได้กำหนดวันจำหน่ายรุ่นดังกล่าวในจีน ซึ่งก็เป็นตลาดหลักที่มีการแข่งขันสูงสุด การเปิดตัวล่าช้าก็อาจจะส่งผลให้ Tesla เสียเปรียบคู่แข่งท้องถิ่นที่ออกผลิตภัณฑ์ใหม่ในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีต่อเนื่องนะคะ ในทางกลับกัน BYD เองกลับมีแนวโน้มเติบโตดีในยุโรปแม้ยอดขายในจีนชะลอตัว บริษัทยังคงเดินหน้าขยายเครือข่ายจำหน่ายในเยอรมนีฝรั่งเศสและอิตาลีต่อเนื่อง เพื่อสร้างฐานตลาดใหม่ในภูมิภาคที่กำลังเปลี่ยนผ่านสู่ยุคพลังงานสะอาดด้วยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการการตลาดเงินล้านค่ะ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์และกดแชร์ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 นะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดทุกรายการสดของเรา และรับชมคลิปวิดีโออื่นที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ